กล่าวต้อนรับแฟนๆในวันนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
อ่ะดวงอ่ะดวงอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
เกมเวทีจังหวะไหนที่ที่เรามั่นใจว่าน่าจะเป็น
ก็
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ฝ่ายได้รับการชูมือ
จังหวะเขาเดินเข้าหาโดนแข้งเรา
สงขลานะครับประธานในพิธี
จังหวะเราเร็วกว่านิดนึง
เราเร็ว
แต่
ผู้ว่าธำรง
กันนิดนึง
ยอมรับว่าน้องเขาเก่งแรงแข็ง
เจริญกุลนะครับ
มามาแข็งแรง
แรงด้วยครับ
ท่านรองนายก
ใช่ครับ
ระวังเกมวางแผนมาไงวันนี้ครับ
อบจจังหวัดสงขลานะครับท่าน
มาแบบนี้เลยไหม
ใช่ครับมารอดักเตะครับว่าน้องก็เดินหาอยู่แล้ว
รองอธิบดีกรมคนหลวงท่านวีรวัฒน์พานิชนะครับ
แต่ยอมรับมากน้องก็เก่งแข็งด้วยครับ
พี่น้อง แฟนมวย
มีมีช่วงไหนบ้าง
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ช่วงหลังช่วงหลังที่ต่อยเนี่ยผมว่าไฟเนี่ยเหนื่อยสุดแล้ว
คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องแฟน
น้องแข็งแข็งแกร่ง
มีมีช่วงยกไหนบ้างที่เรากังวล
มวยแล้วก็ขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการ
กามันเก็บ
กดดันครับ
จังหวัดสงขลาที่
นะเก็บนะ
ยกสองครับ
ยกสอง
เป็นเกียรติแล้วก็เป็นพ่อเมืองที่สนับสนุนเรื่องกีฬา
อาวุธน้องก็หนักอยู่ แต่พอต่อยไปต่อยมาก็เข้าจังหวะเรา
มาตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องกีฬาทุกชนิดนะครับ
เข้าจังหวะเรา โอ้วันนี้ก็
ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
เก่งครับแข็งด้วย
การวิ่งงานการกุศลวิ่งการกุศลแล้วก็กีฬาทุก
แข็งแรง น้ำหนักพิกัดนี้เป็นไงน้อง
ผมว่าต่อยได้
ประเภทนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ย
ยี่สิบสี่ก็ได้ครับเร็ว
ยี่สิบสี่ก็ได้
เป็นผู้ว่าที่ทุ่มเท
ครับ
วันนี้วันนี้
กับเรื่องกีฬา
ยี่สิบห้าวันนี้
ยี่สิบสี่
เพื่อสร้างเมืองให้มัน
ถ้ายี่สิบห้ามันก็จะไม่บีบมากใช่ไหม
ถอยจนชนะ
ใช่ครับ
คึกคักแล้วก็
ยี่สิบห้า
หนีหนีหนี
สร้างเมืองให้มีชีวิต
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
จนชนะเลย
ชีวา
ดีกว่า
วันนี้
ต้องขอบคุณท่าน
วันนี้กองเชียร์
ขอโทษ
ผู้ว่า
มากี่คน
แฟนมวย
นะครับ
โอเคเพียบโอ
ด้วยนะ
และท่านผู้
เคเพียบ
ขอโทษแฟนมวยด้วยหนีจนนะเพราะเราเจ็บขา
ว่าก็ให้ความ
ครับ
เจ็บขาถึงต้องหนี
สำคัญกับ
เออเจ็บขาในยกสองแล้ว
อาชีพมวยด้วยนะครับกีฬามวยด้วยนะ
ต้องขอโทษแฟนมวยทุกคนด้วยนะครับ
นี่นี่คือเหตุผลเลยครับ
ครับเพราะงั้น ต้องขอขอบคุณ
ใช่ใช่
เหตุผล
นะครับ
เพราะเจ็บขาจะไม่เล่นก็ไม่ได้
ที่ที่ถอยเพราะว่ามันยืนไม่อยู่ยืนไม่อยู่แล้ว
แฟนมวย คืนนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่พี่น้องแฟนมวย
เพราะว่าเราเจ็บขาจะไปเล่นเขาก็เข้าทางเขาดิใช่ไหมล่ะ
ช่วงช่วงต้นต้นเขาสับขาล่างใช่ไหมครับ
ท่านผู้มีเกียรติ
ใช่เขา
ร่วม
ตอนนั้น
จกขา
กันจัดนะครับผมจัดคนเดียวไม่ได้นะครับพี่น้องแฟนมวย
แล้วเกมเวทีเป็นไงครับนาด้วงวันนี้ครับสิงห์โดมทอง
ทั่วทุกภาคส่วนนะครับทั้งเอกชนและราชการนะครับ
เกมดีเพราะเขาเสียเปรียบรูปร่างเราเราได้ลูกปัดขาเขาล้มมั่ง
จัดสรรตรงนี้มาก็
ได้เหลี่ยมได้เหลี่ยม
ได้
เพื่อ
ได้ตั้งขาตั้งอะไรเงี้ย
การกุศลล้วนๆนะครับคืนนี้หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วก็
เขาก็ต้องดิ้นรน แต่เราก็ตีหัวเข้าบ้านไปเรื่อย
เราจะมอบให้กับมูลนิธิ
มีตรงไหนบ้างครับที่ต้องกลับไปเสริมให้สิงห์โดมทอง
โรงพยาบาลสงขลาเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับ
อ๋อต้อง เนี่ยเรื่องตั้งขาเนี่ยตั้งแขนให้ดีแล้วก็ดัก
ครับ
โรงพยาบาลสงขลานะ
ดักแทงอ่ะ
ยังไม่นิ่งพอเท่าไหร่ด้วย
ครับณวันนี้
อ่ายังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งไม่นิ่งเท่าไหร่
มีท่านผู้ว่าธำรง
ไม่นิ่งที
ยังไม่
อดีตผู้ว่า
ก็ไปเรื่อยๆครับ
นิ่งมาก
ราชการจังหวัด
ไปเรื่อย
แต่เรื่อยต้องปรับไป
สงขลามาเป็นประธานมูลนิธินะครับ
มองอนาคตยังไงบ้างครับนาด้วงสิงห์โดมทอง
ๆอ่าอนาคตก็น่าจ
ก็ได้
แชมป์เอก
ผมเองก็เป็น
ะชิงแชมป์อีกทีอ่ะ
ชิงแชมป์อีกทีนึง
กรรมการของมูลนิธิโรงพยาบาล
ขอชิงแชมป์ประเทศไทยประเทศไทย
ชิงแชมป์ร้อยยี่สิบ
สงขลาด้วยนะครับ
ร้อยหกครับ
น้ำหนักร้อยเท่าไหร่ดีน้อง
แล้วก็ท่านผู้ว่าได้
ร้อยหกครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่
กำกับ
ประเทศไทย
สี่ร้อยยี่สิบ
แล้วก็
ร้อยหกประเทศไทยครับ
หกได้หมดครับ
บริหาร
ก็
มูลนิธินี้จนกระทั่งว่า
ยี่หกนี่เป็นก้าประตักไหมหรือว่าใคร
ใช่ครับอยาก
วันนี้
ก้าประตัก
อยากชิงแชมป์อ้อมน้อยก็ได้ประเทศไทยก็ได้ครับ
เรามี
อืม
ร้อยหก
เก้าชั้นนะครับซึ่งท่านผู้ว่าธำรงได้
เข้ามาแต่งอีกทีหนึ่ง
แต่อีกทีได้
อยากชิงแชมป์นะ
ประสานงบประมาณมานะ
ใช่ครับ
เชื่อว่าโปรโมเตอร์น่าจะดูคลิปนี้อยู่สิงห์โดมทองฝากอะไรแฟนมวยหน่อยน้อง
ครับกำลังก่อสร้างแล้วนะครับแล้วก็อีก ไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะได้ตึก
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยและเอฟ ซีทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้สิงห์ทอง
แปดชั้นหนึ่งหลังแล้วก็ได้โรงจอดรถนะครับเพราะงั้น
ขอบคุณครับผมให้ทำสำเร็จแล้วครับ
คนสงขลานะครับ
ขอโทษด้วยที่หนีไปหน่อย
ก็ถือว่า
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพชรแสนแสบด้วยครับ
โชคดีนะครับที่มี
ครับผมขอบคุณครับ
ผู้ว่าธำรง
ครับ
โอเคครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่า
ผมยินดีเลยครับ
ยินดีด้วยครับทีมงานทุกคนครับผม
สงขลาที่เห็นเล็งเห็นความ